แต่อยากให้ฟังทั้งสองข้างสองด้าน แล้วเรื่องนี้เอาจริงคุณผู้ชมฮะมันก็แปลกๆคือจริงเนี่ยผมเองเห็นเขาโพสต์มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเราก็ส่งนักข่าวบอกไปตามหน่อย คุณผู้ชมรู้จักคุณนัท เลอทาน่ามะซึ่งเขาเปิดผับใช่ไหมเปิดโรงแรมเปิดร้านอาหาร
ค่ะเป็นร้านอาหาร
แล้วร้านเขาดังมากแล้วคนแน่นเอียดเลย ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยทางด้านของคุณนัท เลอทาน่าเอาคลิปก่อนนะทีมงานเขาโพสต์คลิปขึ้นมา และเขาบอกว่าเขากำลังจะสร้างตึกผมเอาย่อๆเลยนะแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะแกมีหลักฐานด้วยแต่เดี๋ยววันนี้ จะให้เปิดหลักฐานแล้วเปิดข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งคือแกกำลังสร้างตึกแล้วตึกนี้แกบอกว่าแกเขียนด้วยตัวเองโดยทำงานทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่อบต.บางปลาแล้วคุณนัทก็บอกว่าพอตัวเองได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ยก็จะสร้างตึกจังหวะที่จะสร้างตึกเนี่ยผมเริ่มทำเลยและ เห็นบอกว่าอยู่ๆกำลังจะสร้างมีคนมาแนะนำบอกว่าตึกเนี่ยสามารถแบ่งได้คือพูดง่ายๆคือแบ่งเป็น2ตึกแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเซ็นอนุญาตได้โดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะต้องไปแก้แบบคุณนัทก็บอกถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องทำให้ถูกต้องโดยการไปแก้แบบเนี่ยนะฮะและแก้แบบมันก็ต้องได้ใบอนุญาตโดยตอนนั้นเนี่ยพอได้ใบอนุญาตแบบใหม่มาก็มีการแนะนำอีกว่าจริงๆเนี่ยถ้าจะสร้างเนี่ยนะพื้นที่เนี่ยได้ถึง 4,000 ตารางเมตรไม่ใช่ 2,000 ตารางเมตรเหมือนที่อนุญาตมานะ เข้าใจใช่ไหมเหมือนกำลังจะบอกว่า คุณสร้างเนี่ยคุณได้ใบอนุญาตมา 2,000 ตารางเมตรเฮ้ยแต่ของคุณเนี่ยสามารถสร้างให้ถูกต้องเนี่ยได้อีก 4,000 ตารางเมตรก็คือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมคุณนัทเขาก็เลยบอกว่าเมื่อมีคนแนะมาเขาก็เลยจะต้องทำเรื่องขออนุญาตใหม่เพราะเดิมคือ 2,000 ตารางเมตรมันจะต้องขยับขึ้นมาเป็น 4,000 ตารางเมตรแต่มันต้องมีอาการยื่นแบบใหม่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เจ้าตัวก็ยื่นแบบกลับไปใหม่ตามคำแนะนำด้วยนะและ เขาต้องเสียค่าเขียนแบบใหม่โดยการเขียนค่าแบบใหม่โดยวุฒิเขาเรียกอะไรนะ
วุฒิวิศวกร
วุฒิวิศวกรเป็นสถาปนิกมืออาชีพซึ่งมาตรวจเสาทุกคานจนเรียบร้อยหลังจากนั้นเขาก็ประชุมร่วมกับทางเจ้าหน้าที่คุณนัท เลอทาน่าเอ่ยชื่อด้วยว่าท่านเอกราชท่านเอกราชเป็นหัวหน้าฝ่ายแบบแผนอบต.บางปลา
อืม
ประชุมกับผมที่ร้านแล้วก็ยังชมเลยว่าแบบเนี่ยมันเขียนดีนะ professional มากขาดแค่ลายเซ็นวิศวกรซึ่งท่านเอกราชเสนอมาว่าถ้าจ่าย120,000จะช่วยดำเนินการ
ค่ะ
ต้องเอาตรงนี้ก่อนนะเอาเปิดเสียงคลิปที่1ก่อนของคุณนัท
ขั้นตอนสวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องตึกหลังหนึ่งครับที่สร้างด้วยความฝันและก็หยาดเหงื่อของคนธรรมดาคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับผมวางแผนจะทำโครงการฝั่งตรงข้ามกับเลอทาน่าเดิมเนี่ยเพื่อจะสร้างอาคารใหม่อีกหลังหนึ่งผมเป็นคนออกแบบเองทั้งหลังครับเขียนแบบด้วยตัวเอง เดินเรื่องทุกอย่างกับเจ้าหน้าที่อบต.บางปลาพูดง่ายๆคือผมไม่ได้จ้างบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรไม่ได้มีเส้นใหญ่แต่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ขออนุญาตทุกขั้นตอนตามกฎหมายทุกบรรทัดนะครับแบบแรกผ่านไปได้ด้วยดีครับได้ใบอนุญาตอ.1 มาแล้วก็สร้างทันทีเลยเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็มีการแนะนำทำให้เป็นตึกเดี่ยวนะครับผมก็เริ่มทำเลย ระหว่างสร้างก็มีคำแนะนำใหม่เข้ามานะครับว่า ควรแบ่งเป็น2ตึก เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เซ็นอนุญาตได้ง่ายขึ้นผมก็ยินดีครับเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเพราะว่าผมสร้างเองอยู่แล้วการจะแก้ไขอะไรมันก็ง่ายเพราะว่าผมออกแบบแล้วก็สร้างเองพอได้ใบอนุญาตแบบใหม่ ก็มีคำแนะนำใหม่มาอีกครั้งหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วอ่ะสร้างได้ถึง 4,000 ตารางเมตรต่อหลังเลยไม่ใช่แค่ 2,000 ตารางเมตรเหมือนที่เคยอนุญาตมาผมก็เลยปรับแบบอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตดัดแปลงเข้าไปใหม่เพราะว่าเห็นว่ากฎหมายอนุญาตแล้วก็เลยขอครับและทำให้ถูกต้องไปเลยและแน่นอนครับผมยอมเสียค่าเขียนแบบใหม่ทั้งหมดโดยวุฒิวิศวกรวุฒิสถาปนิกมืออาชีพจากภายนอกตรวจทุกเสาทุกคานทุกระบบระเบียบจนเรียบร้อยทั้งหมดหลังจากนั้นครับก็มีการประชุมกับท่านเอกราชนะครับท่านเอกราชเป็นหัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างอบต.บางปลาก็มาประชุมกันที่เลอทาน่านะครับกับผมเองบอกว่าแบบเนี้ยแบบที่เขียนมาเนี่ยโหดีมากๆ professional เลยขาดแค่ลายเซ็นของวิศวกรสามัญอีกท่านหนึ่งซึ่งทางท่านเอกราชเนี่ยก็เสนอมาว่าถ้าเราจ่าย 120,000 บาทเนี่ยจะช่วยดำเนินการทุกอย่างให้ผ่านเรียบร้อยและพูดเองว่าจะเกษียณอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ อันนี้แหละฮะที่มันคาใจเวลาคนติดตาม แต่ผมย้ำนะ การที่เอ่ยชื่อบุคคลที่2ขึ้นมาเนี่ยวันนี้ช่อง8ถามให้แล้ว
ค่ะ
เพราะมันต้องเคลียร์2ฝั่งว่าคุณนัทเองเนี่ยเขาก็ทำร้านอาหารแล้วก็มีชื่อใช่ไหมเขาจะถูกแซวว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยจะถือไมค์ไกลปาก
ค่ะ
มีตัวอย่างตอนแกร้องเพลงมาไหมของคุณนัทอ่ะเอามาไหมทีมงาน เดี๋ยวเอามาพร้อมแล้วบอกด้วยเนี่ยอันนี้คือร้านเขาที่มีอยู่ ซึ่งเป็นร้านดังมาก แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้พอตึกของเขาที่จะสร้างใหม่ คือคุณผู้ชมฮะที่มันมีคำถามตึก โครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย คำถามคือเรื่อง120,000เรื่องนี้เป็นใครก็ต้องตังหงิดใจว่าเอ๊ะ120,000คืออะไร แล้วทำไมวิศวกรเซ็นเนี่ยต้อง120,000คุณนัทแกลงเขาเรียกว่าสลิปการโอนเงินด้วยนะฮะ120,000ดูสลิปฮะ ซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเราดูเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอ แล้วเห็นบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะหาคนมาเซ็นให้มันจะได้ผ่านในเรื่องการขยายตึก
ค่ะ
แต่ปรากฏนี่คือสลิปนะฮะเปิดคลิปต่อมาของคุณนัทก่อน ประเด็นคือพอโอนไปเสร็จคลิปที่2จากทีมงาน หลังจากนั้นเห็นบอกว่าแบบที่ยื่นไปเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการอนุญาตมาสักที จนกระทั่ง เชื่อใจว่าโอนไป120,000จากนั้นใบอนุญาตไม่ออกแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนออกไปอีก45วันแล้วก็มีข้ออ้างใหม่มาว่าเนี่ยตึกที่คุณนัทเนี่ยสร้างอยู่นะมันติดกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์เขาร้องเรียนมาคนนั้นคนนี้ร้องเรียนมาโรงพยาบาลจุฬารัตน์ไม่เห็นด้วยกับการสร้างตึกพอผมไปประชุมกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์โรงพยาบาลบอกว่าแค่อยากดูแบบ ว่ากระทบไหม และขอแบบไปยังอบต.แต่อบต.บางปลาไม่ส่งให้และขอไปยังคุณเอกราชคุณเอกราชก็คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ส่งให้อีก
ใช่
คุณนัทก็เลยตั้งข้อสังเกตตอนแรกที่ไม่ให้ผมสร้างเป็นเพราะอ้างว่าติดโรงพยาบาลพอผมไปคุยกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกเขาไม่ได้ติดอะไรเขาขอดูแบบแต่อบต.ไม่ให้คำถามก็คือ120,000ที่เสียไปเอาแล้วยังไงอะกลับมาตรงนี้ฮะผมเอาย่อๆเวลามีจำกัด หลังจากนั้นทีมข่าวของเราส่งไปดูเลย คุณนัทชื่อจริงก็คือกิตติพันธ์ลีศัตรูพ่ายเปิดภาพขึ้นมาฮะวันนี้ที่ตึกเราก็ไปถามคุณนัทบอกว่าจริงๆไอ้อาคารที่เห็นที่จะสร้างเนี่ย คือมันใหญ่ขนาดไหนซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูแบบโครงสร้างทั้งหมดเขาก็บอกคือมันเป็นส่วนขยายจากร้านอาหารเดิมของเขาถูกไหม
ใช่ค่ะ
และเขาต้องทำเรื่องขออบต.บางปลาโดยอาคารเนี่ยคุณนัทบอกว่าตอนแรกจะสร้าง 2,000 ตารางเมตรถูกไหมจิตดี
ค่ะ
และตอนหลังเจ้าหน้าที่บอกเองว่าขยายได้ถูกไหม
แต่ต้องเสียค่าแก้แบบ
โดยเบื้องต้นก็อย่างที่ผมเล่านั่นแหละ
เออ
จ่ายไปเรียบร้อยปรากฏก็ยังไม่อนุมัติถูกไหมฮะยังไม่อนุญาตแล้วมาอ้างเรื่องโรงพยาบาลเขายินดีจะปรับแก้ไขแต่ทำไมตอนนี้การก่อสร้างถูกระงับถึง3เดือนแล้วแล้วนัดบอกลงทุนไป50ล้าน
ค่ะ
เงินที่จ่ายไป120,000ผมมั่นใจว่าแพงไปผม
ไม่มัน
ไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม
คือไม่มั่นใจว่าแพงหรือไม่แพงแต่ผมจ่ายไปแล้ว120,000ตามที่คุณบอกต้องมีลายเซ็นวิศวกรอ้าวทำไมไม่อนุญาตผมอีกอะรออะไรอีกอะเห็นบอกว่าจะเกษียณด้วยเจ้าหน้าที่ไหนลองฟังเสียงคุณนัทดูหน่อยฮะ
มันเป็นเหมือนเราทำแบบมาสุดท้ายแล้วแล้วเขาก็นัดประชุมกันว่าเนี่ย ได้แล้ว แต่ว่ามีอยู่อีกลายเซ็นหนึ่งที่เป็นลายเซ็นของวิศวะอีกคนหนึ่งที่
อืม
ทางเขาจะเป็นคนจัดหาให้
อืม
แล้วก็พอเซ็นอันนี้เรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวผมตรวจแบบเสร็จปุ๊บผมก็อนุญาตให้เลยออกใบให้เลยไม่เกิน45วัน
อืม
เราก็เลยอ่ะโอนไป
อืม
120,000 บาท
ค่ะอันนี้
พี่เอกราชชื่อเอกราชครับ
โอนเข้าเอกราชใช่ไหมคะ
ชื่อไม่ใช่คุณเอกราชครับ
อืมเป็นบัญชีใครอะ
จริงๆเขาจะเอาเงินสดแต่ว่า แต่ว่าผม ไม่สะดวกที่จะจ่ายเป็นเงินสด สะดวกที่จะโอนมากกว่า
ผู้ชมครับถ้าฟังตรงนี้ผมต้องให้ความเป็นธรรมอบต.ด้วยนะเวลาเราเล่าข่าวเนี่ยสลิปมันไม่ใช่ชื่อของพี่เอกราชแต่มันเป็นชื่ออีกคนนึงแต่คุณนัทบอกจริงๆจะขอ120,000เป็นเงินสด
อืม ใช่
คือเรื่องนี้ถ้าไม่เคลียร์เนี่ยนะอบต.เก้าอี้ร้อนเลยแหละฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเราไปคุยกับคุณเอกราชอินทรโอภาส
ค่ะ
หัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้างกองช่างอบต.บางปลาเรื่อง120,000แล้ววันนี้เอาจริงเนี่ยคือทางคุณเอกราชเขาต้องมาตรวจสอบด้วยก็ถามบอกคุณเอกราชสลิป statement 120,000ครับ ถามว่าไอ้120,000คืออะไรคุณเอกราชคนนี้แหละที่กำลังพูดถึงในคลิปตอบว่ายังไงเรื่อง120,000
120,000คือค่าวิศวกรผู้คุมงานซึ่งแม่ของคุณนัท เลอทาน่าต่างหากเป็นคนบอกให้ผมเนี่ยหาวิศวะเซ็นคุมงานให้ผมก็เลยประสานให้แล้วเงินน่ะถูกโอนเข้าบัญชีวิศวะโดยตรงผมไม่ได้เงินส่วนนี้เลย ส่วนไอ้กรณีที่สั่งระงับการก่อสร้างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าการก่อสร้างมันผิดแบบ
และมันมีบางพื้นที่ลุกล้ำโดยเบื้องต้นคุณเอกราชก็เลยชี้แจงเนี่ยนะฮะว่าตอนนี้ผมก็ลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกันเพราะเรื่องที่คุณนัทเนี่ยเอาไปเผยแพร่แกเสียหายเห็นไหมฮะแล้ววันนี้แกเข้าไปวัดเลยว่ามีตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยที่มันเกินแบบที่มีการเขียนเอาไว้ไหนขอฟังเสียงคุณเอกราชชี้แจงเรื่อง120,000ก่อน
ค่ะ
เข้าบัญชีของวิศวกรโดยตรงเอกสารหลักฐานผมมีไว้ทั้งหมดแล้วนะครับนะฮะก็ยังไงขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
อ่า ไม่ได้เป็นการเรียกรับเงิน
ไม่ได้เรียกรับค่าใบอนุญาตแน่นอนครับ
เออ
เขาขอร้องให้ผมหาวิศวกรเซ็นคุมงานให้ในอาคารหลังนี้นะครับไม่ใช่ออกสื่อครับไม่อย่างที่ทุกคนเข้าใจผิดครับผมมีเอกสารยืนยันครับ
เออ ไอ้ก่อนที่จะจ่ายเงินเนี่ยเหมือนเราแบบไปสั่งระงับเขาแล้วสั่งให้รื้อถอนสั่งให้อะไร
อ๋อไอ้ตรงส่วนนั้นเป็นตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายครับอาคารเขาก่อสร้างผิดก็ต้องสั่งระงับสั่งหยุดการก่อสร้างก่อนที่จะออกใบอนุญาตนะครับ
อ๋อแล้วคือระงับไปนานไหมพี่หรือว่า
อ๋อเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของการเอกสารครับผมมีเอกสารไอ้นี่สรุปไว้ทั้งหมดครับ
แต่ยืนยัน
มีการแจ้งแล้วครับ
ว่าไม่ใช่ว่าเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าเราเป็นการเรียกเหมือนกับใต้โต๊ะหรืออะไร
ไม่มีการเรียกรับใบอนุญาตปลูกสร้างอาคารครับ
เออ
ไม่ได้มีการเรียกรับเงินแต่อย่างใดเขามาขอร้องให้ผมหาวิศวกรผู้ควบคุมงานให้
เออ
นะครับแล้วค่าวิศวกรเขาก็โอนเงินไปให้เองครับ
เออส่วนตัวเราเนี่ยก็คือมั่นใจในกระบวนการไม่ได้กังวลอะไร
ใช่ครับ ถูกครับ ตอนนี้มีปปช.หรืออะไรมาผมก็ต้องชี้แจงตามหลักเอกสารในเบื้องต้นนะครับก็อาจจะให้ปากคำได้เท่านี้ครับผมนอกนั้นก็
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือเรื่องมันจะต้องไปถึงปปชนะฮะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดคุณเอกราชก็เปิดแชทให้ดูด้วยเป็นแชทที่เขาอ้างว่าแม่ของคุณนัท เลอทาน่าส่งมาถามว่าน3 น3ก็หมายถึงลายเซ็นวิศวกรคุมงานเนี่ยได้หรือยังพร้อมระบุขอยอดค่าเซ็นมาด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นวันที่27ก็มีการโอนเงินโดยทางด้านของหัวหน้าฝ่ายแบบคุณเอกราชยืนยันว่าเงินเข้าบัญชีของคุณวัชรพงศ์เป็นวิศวกรควบคุมงาน 120,000ไม่ได้เข้ากระเป๋าของทางด้านคุณเอกราชล่าสุดเราโทรไปเช็คเลยนะฮะเวลาดูช่อง8เราต้องตามให้สุดคุณวัชรพงศ์วิศวกรคุมงาน
อืม
ได้รับเงินแล้วหรือยังปรากฏว่าคุณวัชรพงศ์คนที่ปรากฏในใบสลิป120,000ตอบว่ายังไง
เขาบอกเลยนะคะว่ารับเงิน120,000ค่ะคือค่าลายเซ็นคุมงานจริงๆ
ซึ่งไม่ได้มีส่วนแบ่งกับคุณเอกราชถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทราบว่าแบบก่อสร้างไม่ผ่านซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าติดปัญหาในกฎหมายข้อไหนเพราะเป็นเรื่องอบต.แล้วก็คือเรื่องคุณเอกราชแล้วถูกไหมฮะคุณวัชรพงศ์บอกว่าผมไม่ได้เป็นวิศวกรออกแบบเป็นแค่วิศวกรควบคุมงานจึงไม่รู้รายละเอียดการออกแบบและผมก็ไม่เคยเจอเจ้าของอาคาร เอาแล้วเซ็นได้ยังไงฮะ เอามาแปะ เอาแล้วได้ยังไง คือวันนี้เนี่ยพอเราถามทางวิศวกรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกคุณวัชรพงศ์เนี่ยบอกว่าคุณเอกราชเป็นคนติดต่อให้ผมเซ็นคุมงานซึ่งผมดูแบบเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะผ่านก็เลยเซ็นแต่ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่รู้รายละเอียดถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ดูแบบไปเรียบร้อยแล้วและเมื่อไม่ผ่านผมก็ไม่รู้มันเป็นหน้าที่อบต.แล้ว ฟังเสียงคนเซ็นหน่อยฮะ
ค่ะ
ผมว่า ส่งบัญชีไป
อืม
ผมไม่รู้ใครโอนเงินหรอกนะแต่เนี่ยค่าจ้างผม120,000 นะครับตอนนี้
ค่ะ อืม
เขาก็ส่งคลิปมาเอ้าใครผมก็ไม่ดูว่าใครโอนแต่คือคุณหนุ่มแบบ
อืม
จ้างเขาเนี่ยเขาเป็นคนรับงานมาให้
ค่ะ
นะครับ
เอออืม
ก็โอนเงินมาตามมาผมทำงานเสร็จแล้วผมก็จบของผม
อืม ค่ะ อันนี้เป็นค่าอะไรอะคะพี่120,000อะค่ะ
ค่าวิศวกรค่าควบคุมเนี่ย
อืม
เขาสร้างอาคารเสร็จนะ
ค่ะ อ๋อ
ค่าควบคุมงานรับรองอาคารเสร็จนะฮะ
อืมเหมือนเป็นค่าลายเซ็นเราอย่างนี้ถูกไหมพี่
ตามเอกสารที่ส่งไปให้เจ้าของเขาแหละ
อ่า
นะครับ
อ๋อแต่ก็คือติดต่อกันผ่านพี่เอกราชถูกไหมคะ
คุณเอกก็ได้ก็ประสานงานมาให้นะแต่ผมไม่ได้เคยคุยเจ้าของนะ
อ๋อค่ะ
ไม่เคยคุยเลย
แต่ก็คือเงินเนี่ยได้เราเลยถูกไหมพี่120,000อะค่ะ
เงินตรงมาหาเราเลยทีมงานของเราฮะ
อืม อ๋อ
เดินเข้าบัญชีของผมเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เงินเข้ามาโอเคเงินมาแล้วก็ส่งงานไปแค่นั้น
อืมพอเราเซ็นไปเนี่ยใบมันก็ยังไม่ผ่านเนี่ยคะใบอนุญาตอะ
ผมไม่แน่ใจนะเพราะเขาบอกว่าเขาขาดเอกสารตัวเนี้ยผมก็ทำให้
อืม
ผมก็ทำให้เขา
อืม อืม
นะครับแต่ที่เขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือจริงๆมันก็น่าจะผ่านนะเขาแล้วก็ไม่ผ่านเรื่องอะไรผมก็ยังงง
อ๋อ
คือมันแปลกตรงนี้ไงฮะอันนี้ด้วยความเคารพท่านเอกราชและก็คุณนัทด้วยเนี่ยนะเปิดภาพคุณเอกราชตอนต่อสายคุยกับวิศวกรหน่อยคือมันแปลกตรงที่ว่าเมื่ออ้างว่าแม่คุณนัทบอกว่าติดต่อคุณเอกราชซึ่งเป็นอบต.ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะเป็นนายช่างอบต.
แล้วคุณเอกราชบอกเดี๋ยวจะหาวิศวกรมาเซ็นให้จะได้ผ่านวิศวกรก็เซ็นแล้วรับไป120,000เพราะวิศวกรก็ดูแบบแล้วก็คิดว่าผ่านและสุดท้ายมันก็ไม่ผ่านเมื่อไม่ผ่านมันก็ต้องกลับมาหาคุณเอกราชนะดิใช่ไหมซึ่งวิศวกรก็เลยยังบอกว่าผมไม่ได้ออกแบบนะผมแค่คุมงาน
ค่ะ คือคุมงาน
แล้วเมื่อมันไม่ผ่านคุณก็ต้องกลับไปถามอบต.
อ้าวแล้วยังไงล่ะเนี่ยก็ในเมื่อคุณเอกราชก็เป็นคนไปหาวิศวกรมาให้ล่าสุดเอาอย่างนี้วันนี้คุณเอกราชแกลงไปตรวจสอบอาคารเลยแล้วแกชี้จุดให้ดูทีมงานเปิดภาพให้ตรงหน่อยนะภาพชี้จุดนะโดยเบื้องต้นบอกจุดที่มันมีปัญหาคือทางเชื่อมคลองซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงแรมของคุณนัทถูกไหมจิตดี
ค่ะ
แล้วตรงตึกนี้เนี่ยมันจะมีตึกก็คือแยกออกมาเป็น2ตึกความสูง7ชั้นเจ้าหน้าที่อบต.บางปลาหนึ่งในนั้นคือคุณเอกราชลงมาตรวจสอบคุณเอกราชชี้ให้ทีมข่าวดูว่าระเบียงของโรงแรมฝั่งที่ติดกับคลองพบว่าก่อสร้างล่วงล้ำเขตลำน้ำไป3เมตรดูได้จากระยะหมุดที่ปักอยู่ที่พื้นข้างโรงแรมอ๋อแสดงว่ามันล้ำไปในลำน้ำและหลังจากนั้นให้เจ้าหน้าที่ใช้ตลับเมตรวัด
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนั้นคุณเอกราชได้นำเอกสารแปลนก่อสร้างมาอธิบายให้กับคุณนัทฟังด้วยว่าลุกล้ำลำน้ำกี่จุดซึ่งคุณนัทพยายามจะถือโทรศัพท์มือถือแล้วถ่ายคลิปคุณเอกราชคุณเอกราชก็ปรามคุณนัท เลอทาน่าว่าถ่ายได้นะแต่ห้ามออกสื่อคุณนัทก็เลยเถียงกลับบอกทำไมจะออกไม่ได้ก็ในเมื่อมันเป็นความจริงคุณเอกราชบอกก็ว่ากันตามกระบวนการ นี่ฮะและหลังจากนั้นพอเหมือนกับอารมณ์มันจะเริ่มเดือดแล้วต่างคนเห็นไหมฮะเขากำลังอธิบายมีเสียงไหมมีเปิดช็อตนี้ขึ้นมาหน่อยตอนปะทะคารม
ครับส่วนไอ้ที่คุณรับมาเท่าไหร่ก็วัดออกไปทีนี้ค่า error ของอาคารโอเคไอ้ที่เป็นเนี่ย span เสาได้เดี๋ยวเรามาจับฝั่งนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่คุณรับมาเท่าไหร่ก็วัดออกไปส่วนที่ระยะจริงนะครับเพราะว่าตามหลักหมุดตรงนี้มันเป็นการล้ำเพราะฉะนั้นที่เราก่อสร้างลานอะไรก็สุดแล้วแต่ก็เดี๋ยวก็ต้องว่าตามกระบวนการของกฎหมายนะครับเนาะนะครับ อันนี้ถ่ายได้จะไปออกสื่อนะ
ทำไมถึงออกไม่ได้
อ๋อก็ว่ากันตามในกระบวนการจริงเลยครับนะครับ
ไม่ทำไมถึงออกไม่ได้ไม่เข้าใจ
ก็ออกได้ครับก็ว่าตามกระบวนการจริง
เราก็มา
เราก็
ว่ามันล้ำ
ทำตามหน้าที่ของเรา
พูดความจริงทุกอย่างทำไมถึงจะต้องออกไม่ได้
ถูกครับ
และจะทำอะไร
พี่ผมงงมาก
ใช่ครับ
ก็แจ้งแก่ผู้เกี่ยวข้อง
ก็
ถูกไหม
แค่นั้น
เดี๋ยววัดเลยครับเดี๋ยววัดเลย วัดเลยไป วัดได้ไป
วัดต่อวัดต่อความ
เนี่ยให้ดูตัวที่ทำสีมาหน่อยว่ามันล้ำยังไงอันนี้คือคำอธิบายนะของกองงานเขาเปิดเพจขึ้นมาเลยฮะทีมงานนี่เป็นยังไงจิตดีที่บอกระเบียงใช่ไหม
ใช่ของอบต. ใช่คุณผู้ชมสังเกตเห็นหลักเขตที่ดินใช่ไหมคะปักหมุดตรงนั้นห้ามเกินตามกฎหมายแต่แบบที่สร้างออกมาแล้วเนี่ยมันเกินออกมา3
อ๋อปักหมุด
เมตรไงคะ
อ๋อ
เกินหลักเขตออกมา
อันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ยังไม่สามารถจะเซ็นให้ได้
ก็เลย ใช่ก็เลย
หรือปล่อยให้สร้างได้ต้องระงับเอาไว้ก่อนใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะ
นี่
อืม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูล2ฝ่าย
อืม
เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะยังไงต้องทุบหรืออะไรยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็แน่นอนคุณนัทก็มีสิทธิ์จะไปร้องเรียนผ่านทางกระบวนการปปช.
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆก็ได้และแน่นอนคุณเอกราชเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงว่า120,000ไม่ได้เข้ากระเป๋าแต่ไปเข้าวิศวกรแต่ก็ยังงงอยู่ดีว่าวิศวกรคิดว่าผ่านเพราะคุณเอกราชมีการไปแนะนำมาแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ผ่านเพราะไปตรวจสอบเจอระเบียงเกินอีก
ค่ะ
นี่ว่าจะสร้างตึกนะ พอเห็นข่าวนัท เลอทาน่าเริ่มคิดหนักเลย <laughs> ของนัทโดนไป120,000เนี่ยฮะแต่เข้าวิศวกรไม่แก้ข่าวให้เลย